เรื่องเล่าของคนอีสาน ตำนานบุญข้าวสาก เว้ากันมาปากต่อปาก คือบุญเดือนสิบ ที่หลายคนเข้าใจกันว่าเป็นบุญที่เฮ็ดขึ้นเพื่อให้พระเณรทางวัดจับสลากเพื่อจะรับปัจจัยไทยทาน ตลอดจนสำรับกับข้าวที่ญาติโยมนำมาถวาย บุญข้าวสากนี้สิเฮ็ดขึ้นในวันเพ็ญเดือนสิบ เลยเอิ้นว่าบุญเดือนสิบ และมูลเหตุที่เฮ็ดขึ้นนั้นก็เพื่อให้ข้าวในนาที่ปักดำได้งอกงามและได้ผลบริบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นการอุทิศส่วนกุศลถึงญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว สิ่งที่หลายคนเข้าใจนั้นบ่ได้มีแค่เรื่องราวของการอุทิศส่วนกุศล หรือทำขึ้นเพื่อให้ข้าวในนาที่ปักดำงอกงามเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาอย่างลึกซึ้ง และคนอีสานสิเข้าใจกันดีว่าเรื่องราวเหล่านี้มีความเป็นมาจั่งใด ยายนวล แม่ผู้บังเกิดเกล้า แม่ผู้มีความอดทนอดกลั้นสูง ผู้เข้มแข็ง บ่เคยร้องไห้ต่อหน้าคนเลยแม้แต่น้อย ห่วงของยายนวลคือลูกสาวที่มีชื่อว่าเดือนแรม ลูกที่ดื้อรั้นแต่หัวคิดดีเป็นที่หนึ่ง เรียนเก่งบ่เคยตกเลยจักเทื่อ แต่เกลียดความจนมาก เพราะว่าถูกหมู่ล้อมาโดยตลอดว่าลูกขี้ทุกข์ เลยบ่พอใจในสิ่งที่แม่ตนเป็น แม่ตนมี รวมไปถึงแม่ตนทำ เดือนเลยเกลียดความจน เกลียดทั้งแม่ที่เฮ็ดให้เจ้าของเกิดมาต้อยต่ำ เพราะเหตุนี้เดือนเลยบ่เข้าใจแม่ ทำให้เดือนขึ้นเสียงกับแม่มาโดยตลอด
กลับมาแล้วติล่ะ
กลับมาแล้ว
หิวหยังบ่แม่กำลังเฮ็ดลาบหมูอยู่
บ่ไว้นั่นละ ไปกินดอกกระดอกกระเดี่ย
แม่ไปเฮ็ดงานก่อนนะล่ะ
ไปโลด
ลูกสาวเจ้าไปไสมื้อนี่
มันไปโรงเรียน
เออเอาเอาเอาสู่เอา
จ้าจ้าจ้า
ว่าไงนะ
ก็ว่าแกไงถึงสาวคนจน
แกว่าใครนะ
ก็ว่าแกไง
ใครคนจน
ก็แกไง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
อย่ามา
ไปหยุดเดี๋ยวนี้ ครูนะเนี่ยครู ทำไมถึงทำตัวแบบนี้
เดือน เธอเป็นผู้หญิงนะ เธอทำไมถึงทำตัวแบบนี้
ก็เพื่อนมันล้อนะคะอาจารย์
ถึงแม้ว่าเพื่อนมันจะล้อเธอมากแค่ไหน แต่เธอก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ ครูจะพักการเรียนเธอเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เพื่อเป็นการลงโทษที่เธอทำให้เพื่อนเจ็บ
อาจารย์ เข้ามา
พอดีเอาแบบงานที่สั่งไว้อ่าแบบบ้านนะคะเอามาให้ดูค่ะ
ไหนขอดูหน่อย คิดว่าแบบนี้ไม่โอเคอ่ะ แบบนี้โอเคกว่านะ ตรงคอนเซ็ปต์ลูกค้าสั่ง
อ๋อชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าแบบนี้ก็คล้ายกันนะคะคือมันเป็นคนละสีอะค่ะ โอเคไหมคะหรือว่าชอบสีนี้คะ
เอาสิ่งนี้ก็ได้
อ๋อโอเคค่ะ
ขอด่วนนะ ลูกค้าเร่ง
ได้ค่ะ
ฮัลโหล
เดือนน่ะเดือน
จ้า
อยู่ไสอีหล่ะ พอมีเวลามาเบิ่งแม่บ่นี่แม่บ่สบายเด้นี่ มาเบิ่งแม่แหน่เด้อ เออ เออเอาเท่านั้นล่ะยายโทรมาบอกซื่อๆ
บัดนี้ฉันสิขอกล่าวเว้านิทานเก่าในปางหลัง เป็นของธรรมคำสอนผู้ฟังบ่ทันฮู้ ถึงฤดูฝนลงแล้วเดือนสิเพ็งบุญเข้าสาก แม่มาอยู่อยากเข้าเขาขังไว้ กว่าปี โยมพาบ้านเพิ่นสิเปิดปองประตูไข่ ฟ้าวออกมาไว้ไว้กะตาเจียมพร้อม ว่าแม่นจอมแพงลามาทำบุญอุทิศส่ง แม่มาฮอดวัดแล้วบ่เห็นแก้วลูกตน เห็นแต่ลูกเพิ่นเดินหาพ่อแม่อยู่แซวแซว ลูกแม่ไปทางใดสั่งบ่เห็นน้อเห็นจอย แม่มาคอยแม่มาทาง คนกะตายืนเวิน เวินคอยลูกเอิน คันผู้ใดบ่ได้ให้เฝ้ากระทาทองแดงกำแพงเอ้อ ให้เจ้าทำบุญหาแม่แน่เด้อคำแก้ว แม่สิไปกันเด้อล่ะ ให้ทรงตามใจลมหาฮอดบุญออกพรรษาแม่สิมาโนหาใหม่เด้อคำเด้อ เพิ่นตักบาตรเทโวใหญ่ มาใส่บาตรและหยาดน้ำ หาแก้ว แม่แน่เด้อ ลูกแม่เอ๋ย